สวัสดีมากครับ พบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้ไป Kobe Sendai Premium Outlet นะครับผมนะ ซึ่งเป็น Outlet แบบเหมือนสยาม Premium Outlet บ้านเราเลยนะครับ เป็นเครือเดียวกันเนาะก็แบบมีหลากหลายแบรนด์มากมาย รวมไปถึงแบรนด์ที่แบบว่าแพงๆด้วยราคาสูงๆด้วยนะครับ เช่น Gucci Prada Versace Valentino Saint Laurent Celine Givenchy เนี่ยประมาณเนี้ยนะเท่าที่เห็นแล้วก็ Bottega Veneta ก็มี ก็ไปมาแล้วก็เดินไปรอบเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าทุกช็อปนะครับ โดยเฉพาะ Prada เนี่ยแถวยาวมากก็เลยแบบไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆ แต่ก็ไปด้วยแบบที่แบบอยากรู้อยากเห็นเข้าใจป่ะ คนชอบ Shopping เคยชอบ Shopping อ่ะ มันก็อยากรู้อยากเห็นว่า เอ้ย มันราคาเป็นยังไงวะ นู่นนี่อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากรู้ว่า เอ้ย การไปเที่ยว outlet แบบนี้มันแบบว่า ของที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปดูก็คือไม่ได้หวังว่าจะได้อะไร แต่สุดท้ายก็คือติดไม้ติดมือกลับมาบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็มาแกะกล่องกันเลยกับช่วงพาน้องเข้าบ้าน รอบนี้นะครับก็จะมีของฝากคนอื่นด้วยนะครับ ของน้องสาวด้วยของคุณแม่ด้วยและของตัวเองด้วยนะครับผมนะ ก็มาเริ่มสุ่มกันทีละชิ้นนะฮะ มาเริ่มจากถุงแรกก่อนนี่ กล่องนี้จะเป็นเทนเทนเทน นี่ก็คืออะไร กระเป๋าสตางค์นะครับเป็น long wallet นะครับที่เป็น zip around เนอะดีไซน์เป็นแบบว่ามามองนะ Gucci มามองนะครับผมนะด้านหน้าก็จะเป็นGG โลโก้นะครับสีเงินแบบนี้เนอะตัวหนังเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเย็บกดนะครับ GG ขึ้นมาแบบนี้ นี่ zip around ก็คือ รูดซิปปืดปราดนี่รูดซิปปืดปราดแล้วก็กางออกมา ก็จะมีด้านในใส่บัตรได้ 1 2 3 4 5 6 6 2 12 12 ช่องนะครับผมมีช่องใส่ธนบัตรอีก 3 ช่อง แล้วก็ช่องใส่เหรียญอีก 1 ช่อง คือมโหฬารอยู่แล้วนะครับสำหรับ long wallet นะครับผมนะเป็น อะไรที่จุมากๆเนาะต่อไป ขอถุงนี้ เจนเจนมีกล่องสีเขียวแล้วก็ห่อน้ำตาลเหมือนแบบเหมือน Gucci ในช็อปเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าเพราะกล่องขาวก็คือ Gucci ในช็อปเหมือนกันมันก็ได้กล่องขาวเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง เจนเจนเจน และนี่ก็คือ <laughs> long wallet ใบที่2 long wallet ใบที่2นะครับผมตัวอะไหล่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็หนังเป็นสีชมพูเหมือนเดิม เหมือนเดิมเดียอันนี้เป็นแบบกระดุมนี่ เป็นแบบกระดุมนะครับผมแล้วก็กางออกมาข้างในใส่บัตรได้ 12 ช่องเหมือนกัน แต่มีช่องใส่ธนบัตรแค่ 2 ช่องนะครับผม ใบที่เป็น zip around มี 3 ช่อง แล้วก็มีซิปตรงกลาง ช่องซิปตรงกลางเนอะภายใน นี้เป็นหนังหมดเลยเนอะยกเว้นช่องที่เป็น ช่องใส่เหรียญนะครับผมก็จะ lining ไปด้วยผ้าไนล่อนนะครับผมต่อไปชิ้นที่ 3ฮะ อย่าบอกนะว่า อ้าวไหนว่าจะซื้อใบสั้น แตนแตน แตนแตนแตน ก็เป็น Gucci มามงทำไมซื้อเหมือนกันนะซื้อมาทำไมให้เหมือนกันเป็นฝาแฝดกันเหรอ Gucci มามองนะครับหนังสีชมพูเหมือนเดิม GG โลโก้ เป็นโลหะสีเงิน เฮ้ยช่องใส่ธนบัตรก็มี3ช่องนะครับผมแต่มันแอบโอ้4ช่องสิ มันมีช่องด้านหน้าตรงนี้ด้วยโอ้ยขอโทษขอโทษมา นี่ฮะมีด้านหน้าตรงนี้1ช่อง มีด้านหน้าตรงนี้อีก1ช่องก่อนที่จะถึงช่องใส่บัตรอีก1ช่อง นะแล้วก็ช่องใส่เหรียญใช่ไหมเป็นซิปแล้วก็ช่องใส่ธนบัตรอีก1ช่อง นะโอ้โหจุอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ข้อดีจริงๆเนี่ยกระเป๋าตังใบยาวเนี่ยมิกคิดว่ามันจะเอาไปแล้วนะเพราะว่า ด้วยปัจจุบันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วคนนิยมกระเป๋าใบเล็กใบมินิกันมากทำให้ตัวกระเป๋าใบยาวเนี่ยมันใส่กระเป๋าไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันทำให้มันเกะกะไว้ง่ายนะแต่สำหรับคนที่เขาพก บัตรเครดิตเยอะๆหรือเงินสดเยอะๆเนี่ยมันก็ยังจำเป็นอยู่ส่วนใหญ่คนก็พกกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์เวลาไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถือแบบ long wallet แบบนี้คู่กับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไปได้เลยนะและ long wallet บางชนิดบางยี่ห้อบาง ขนาดเนี่ยมันสามารถใส่โทรศัพท์เข้าไปได้ด้วย เฮ้ย ใส่ได้ อันนี้ Samsung Galaxy S22 Ultra ซึ่งแบบมีขนาดใหญ่ใส่ได้ ใส่ได้แล้วปิดได้ไหม ใส่ได้แล้วปิดได้ด้วย Compact เวอร์ออกงาน evening ได้นะฮะ งานราตรีงานกลางคืนที่ถือแบบ เป็นคลัตช์อย่างเงี้ยเพราะว่ามันใหญ่พอที่จะแบบว่าที่จะถือในมือเข้าใจไหม งานราตรีอะไรอย่างเงี้ยได้นะแต่ก็คือ แล้วแต่ว่าธีมอะไรอะนะเฮ้ยแล้วอย่างงี้ตัว zip around ขอดูตัว zip around หน่อย ตัว zip around ตัว zip around ก็มีช่องใส่ ธนบัตร1 2 3 3ช่อง 3ช่องใส่โทรศัพท์ได้ไหม เฮ้ย zip around ใส่โทรศัพท์ไม่ได้นะฮะ ตัวกระดุมใส่ได้เอ้ย zip around ใส่ได้ว่ะ แต่ใส่แบบเบียดเบียดเลยอะเบียดเบียดแล้วรูดซิปสิ เบียดเบียดแล้วรูดซิปก็ได้เหมือนกันนี่ นะใส่ได้ใส่ได้ S22 Ultra นะก็ถือเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดของ Samsung แล้วล่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ชละกันนี่โค้ชเนี่ยเราได้มา2ชิ้น นะก็คืออันนี้ ของเฮาเองนะฮะ ก็จะเป็นนี่ เป็นที่ใส่กุญแจ นะ ที่ใส่กุญแจ อันนี้รู้สึกจะประมาณ 2,000 บาท ที่ใส่กุญแจอันนี้เป็นแบบ เป็นหนัง แล้วก็ปั๊มนูนนะฮะ เป็น CC เป็นตัว C โลโก้เนี่ย ปั๊มนูนขึ้นมาเลย นะ แล้วด้านในก็เปิดออกมา ใส่กุญแจห้อยกุญแจได้นะ แล้วก็เหมือนมีช่องให้ใส่อะไรเล็กๆน้อยๆหน่อย นะสองช่องแล้วมีช่องให้เหน็บ อะไรเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆเช่นกันนะฮะ บิลค่าไฟค่าน้ำอะไรก็ว่าไป อีกช่องหนึ่ง และกระดุมนะฮะจะมี 2 ช่องเนอะ เพราะว่าเวลาเรา ติดของไม่แน่นมากก็จะติดกระดุมช่องแรกนะฮะ แต่ถ้าเกิดของมันแน่นมันอ้วนมันบวมเงี้ยก็มีกระดุมอีกช่องหนึ่งเพื่อที่จะให้มีการขยายมากขึ้นนะ นี่ของโค้ช ต่อไป เจนเจนเจน นี่เป็นกระเป๋าโค้ชทรง Camera Bag นะครับผม ซึ่งเป็น Limited Edition ที่เป็นลาย Snoopy นะครับ นี่ Snoopy ที่ออกมาเมื่อคริสต์มาสมั้งนะ ตอนนี้เขาเอามา clearance นะ ก็เลย ราคาแบบถูกมากเหลือประมาณแบบ4,500 5,000 5,000 กว่าอะไรเงี้ย เอ้ย เออ ประมาณ 5,000 กว่า นะ แล้วแบบใบใหญ่แบบ จุมากเฟอร์เนาะ แล้วก็นี่มี strap ด้วย ซึ่งตอนแรกน้องสาวเปิดมาให้ดูเว้ยนี่มันเป็น strap แบบนี้นะ เป็น strap แบบ strap หนัง หนังแล้วเป็นหนังแบบหนังหนา เข้าใจไหม อารมณ์เหมือนเข็มขัดเลยอะเออ ซึ่งแบบน่ารัก น่ารักเฟอร์ ด้านในก็แบบจุมาก จุแบบจุ จุอย่างเงี้ย จุเลยนะ จุ แล้วก็มีslip pocket ให้อีกช่องหนึ่งด้านในสำหรับคนชอบสนูปี้อะแต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบกระเป๋าลายการ์ตูนเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันแบบ มันยังไงก็ไม่รู้อะก็แล้วแต่คนชอบ ต่อไปก็ถึงถุงใบใหญ่ของเรานะครับผม เออ เอาอะไรก่อนดี เอานี้ก่อนละกัน อ๋อ มีนี้ด้วย อันนี้ก่อนก็ได้อะ โอ้โห ถุงผ้าจะปีกขาด นี่ เจนเจนเจน นี่ก็คือเสื้อยืดนะครับผม เสื้อยืด Gucci Gucci แบบอารมณ์เสื้อแบบ เสื้อกีฬาสีหรือเสื้อเชียร์ไหม ก็มีป้ายแท็ก Gucci Made in Italy นะฮะ แล้วก็ มีป้ายนี้ ป้ายเขียว ตัวนี้เป็นไซส์ M นะ ซึ่งมันเป็นแบบ oversize ทุกคน มันเป็นแบบ oversize ก็ตัวใหญ่ๆหน่อย เห็นนะ Gucci 25 Gucci Gucci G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  1921 นะครับ น่าจะเป็นปีที่ก่อตั้ง ด้านหลังก็จะเขียนว่า Gucci Blind for Love ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสกรีนเนาะ แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นคลิป หนัง ไม่ใช่หนัง <laughs> คลิปผ้าเนี่ยเป็นสีน้ำเงินทั้งที่แขนสองข้างเนอะใส่แล้วก็จะดูแบบเป็นเด็กๆลงหน่อยอะ่ะ ดูเป็นเด็ก high school นะครับผม โอเค ผ่านไปปึ๊บ นี่ ต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เสื้อแจ็คเก็ต นะ เป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ ซึ่งเป็นลาย monogram ทั้งตัวเลยเล่นแสงหน่อย เล่นแสงดู monogram นะฮะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นซิป ซิปเป็นแบบซิปเดียวนะ ไม่ได้เป็น2ทางนะครับ ซิปเดียวรูดลงมาเนอะแล้วก็มีปก นะ เป็นแบบคอมีปกนะครับผม แล้วก็ตรงกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าตัดเฉียงแบบนี้นะ ตรงหัวซิปเนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นเหมือน คลิปหนีบกระดาษก็ไม่เชิงประมาณนั้นนะ คล้ายๆคลิปหนีบกระดาษ ด้านหลังก็เหมือนกันเรียบๆเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบความเรียบไงนะ เรียบๆแบบดูเป็น monotone เดียวกันไปหมดอะไรเงี้ย อันนี้ออกจะเป็นออกสีเทาๆนะครับผมนะ เทาๆ แล้วก็ ตัว ผ้า ด้านในก็จะเป็นไนลอนบุด้านในนะครับผมมีความหนาเล็กน้อย เอาไว้แบบกัน อากาศเย็นๆนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย นี่ก็จะมีเขียน Gucci Made in Italy นะฮะ ป้ายแท็กติดอยู่ นะ ตัวนี้ ไซส์ 48 ตอนแรกมีไซส์ 50 และเขาแบบว่า มิกลองแล้วใหญ่มากโคร่งมากก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า แล้วเขาก็ไปหามาให้ก็ได้ไซส์ 48 มา ตัวนี้แบบ ราคามันก็ถูกกว่า ในช็อปแบบประมาณ 30-40% ได้มิกคิดว่านะ เพราะว่าเราไม่รู้original price ของเขานะครับผมนะ ทั้งหมด ทั้งมวล เขียนว่าเป็นโพลีเอส เตลูก็คือโพลีเอสเตอร์นะโพลีเอสเตอร์ นะทั้งหมดเป็นโพลีเอสเตอร์หมดเลยนะจ๊ะ ชอบความแบบความ monogram อะ ความ monogram แบบว่า สีแบบเรียบง่ายนะมันมีอันนึงสีน้ำเงินซึ่งแบบตะโกนว่าตะโกนแบบตะโกนสีน้ำเงินออกมาซึ่งแบบ แต่งตัวยาก อ่ะต่อไปชิ้นต่อไปนี่มาในถุงผ้าแบบนี้นะครับ แชนแชนแชน และนี่ก็คือ อะไรจ๊ะ คือกระเป๋านั่นเอง นี่ กระเป๋า Gucci เป็น canvas สีน้ำตาลของเขานะ Supreme GG นะแล้วก็มีผ้าลายเชอรี่นะฮะ แดงเขียวคาด ตรงกลางเนอะแล้วก็มีหัวเสือตรงนี้ ซึ่งหัวเสือเนี่ยประดับไปด้วยคริสตัลแบบ นานาเม็ดโอ้ ดูแล้วดูอีกงดงามวุ้งวิงวุงวัง นี่ แล้วก็เป็นสายโซ่แบบนี้นะครับ ซึ่งสายโซ่เนี่ย ก็จะมีตัว toggle อันนี้เนี่ย toggle ที่มันสามารถถอดออกได้ แต่ไม่รู้จะถอดทำไม เพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องใช้สายอยู่แล้ว ตัว toggle อย่างนี้ ด้านใน ตรงนี้นะจะระบบเปิดปิดเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กเนอะเป็น magnet แบบกระดุมเม็ดเดียวเนาะ แม่เหล็กกระดุมเม็ดเดียวแบบนี้ ด้านในก็จะโล่งๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีใบจิ๋วมาให้1ใบนะติดโซ่อยู่ตรงนี้ซึ่งไม่สามารถถอดออกได้นะ เฮ้ยถอดออกได้ว่ะมันเป็น toggle เหมือนกัน ตรงนี้ เป็น toggle เหมือนกันนะฮะนี่สามารถถอดออกได้แล้วก็ ใบจิ๋วก็จะเป็นจิ๋วที่แบบว่าเป็นซิป ขนาดหัวซิปยังเป็น Gucci อย่างนี้เลยอ่ะเป็นกระดุมกระดุมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ซึ่งรูดออกมารืด เจอโอ้โห care book มหาศาลอยู่ข้างใน 4 เล่มว่าไปหาตัว organizer มาใส่ก็จะดีจะได้ไม่เลอะนะ เนี่ยแต่ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแนวนี้จะ side shoulder อย่างนี้นะครับผมนี่อารมณ์แบบคนชอบกระเป๋าใบใหญ่จุของเยอะนะครับผมนะไปช้อปปิ้งนะมีใบใหญ่แบบนี้แต่มันจะค่อนข้างมีความแคบอยู่นะครับผมเนี่ยแคบ มันก็จุแหละแต่มันก็คือตัวรูปทรงก็จะบูดเบี้ยวไปตามของที่เราใส่ถ้าเราใส่ของเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถวางตั้งได้นะจ๊ะข้อสังเกต เนะหรือว่าจะถือแบบนี้ก็ได้เนี่ยถือ อย่างเงี้ย ก็เท่ดีนะใบใหญ่ๆ เนี่ยหญิงได้ชายได้หมดนะครับใบนี้ แจ่ม ทั้งหมดทั้งมวลที่ไป โกเบเซนได outlet ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม นะก็คือตอนแรกว่าจะไม่ได้อะไรแต่ก็คือได้กลับมาเต็มเลยพอถามว่าเอ้ยคนอื่นจะเอาไหมก็จะเอาอะไรไหมที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีคนจะเอานะครับผม ก็ได้มาเท่านี้นะครับผมนะวันนี้ in the Mix Online ก็ขอจบไปแบบดื้อๆอย่างนี้แหละ นะหากใครชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะจ๊ะและพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย น้องเสือทำงานหน่อยเร็ว